สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็แม่เมย์อาหารไทยโคราช มาเดินมากินข้าวปุ้นซาว มากินน้ำยาขนมจีนน้ำยาปลาทูพี่น้องทำเองง่ายๆนึกอยาก ทำโหกๆเลยต้มน้ำร้อนๆต้มน้ำปลาร้าเอาปลาทูใส่ เดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลง เอามาโขลก เสร็จเลยแล้วพี่น้องเอ้ยหิวมากินน้ำกันเด้อ ผมสวยเลยล่ะ นึกอยากสดอ่ะ อยากง่ายๆพี่น้องมา สีบัวแดงแต่เพชรเด้ ตำพริกแกงเอง สีบัวแดงแต่เพชรเพชรได้ใจอยู่เด้อ พี่น้อง ผักมะตูมแขกกับ ผักสลัดมีสายบัวอยู่หน่อยนึง ถั่วงอก มาเด้อ มือนี่จะใช้ช้อนพี่น้อง มือแม่เมย์เพชรเป็นแผล มะนาวกัด ขายส้มตำหลายโพดมะนาวกัด แบบนี้ มาเด้อมาเด้อ น้ำยาป่า ขออภัยพี่น้อง เสียงหมากัดกัน หมาบ้านไหน กัดแมวเราหรือเปล่า
กัดหมา
หมาหลายหลายพี่น้อง
มันกัดหมาแล้วมันก็ออก
แมวโดนกัดไปรักษาหมด30,000พี่น้องเอ้ย เงินก็บ่มีแต่ว่าเสียดายชีวิตมันเลี้ยงแล้วเนาะเฮ็ดจิบาปพี่น้อง ครับ กระดาษทิชชู่อยู่ไหนดูหนู
นี่มีแต่ของเรา
ทิชชู่เปียก เอาให้แม่กันนิดหนึ่ง แซ่บพี่น้อง โอ้ยมือระวิง แซ่บมากๆ ทำได้เลยกินบ่ ทำได้กินบ่ จะตั้งกล้องยังไงบ่เห็นหัวพี่น้องเอ้ย ตั้งจนโมโหหิวก็หิว เปลี่ยนมุมใหม่นะ โอ้ย ให้จุ๋มแขก กินกระลาบแห้งแซ่บ โอ้ยหิว
น้ำแข็งก็ไม่มี
อยู่ในตู้ น้ำแข็งนะ
โอ้ยปวดจริง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไหลสูบเปียกไหลสูบแห้งมันหมด
แก้วสีดำ
ฮะ
แก้ว
ทำแจกลูกแจกเต้า
หมาบ้านที่เคยกัดลูกแมวเราอะแม่ ไปกัดหมาหน้าบ้านป้าอ้อเขาก็เลยเดินมาถามมัน
ใครมารุม
ก็อีตัวนั้นไงที่มันเคยกัดลูกแมวมีรอยอ่ะ
แล้วตัวไหนมารุม
มันไม่มีมันก็กัดแต่ตัวเดียวนี่
กัดแมวบ้านกัดหมาบ้านป้าอ้อ ชอบปล่อยหมามาขี่มาเยี่ยว เจ็บไม่รู้น่ะ
เจ็บมากกัดก็แรง กัดฟัน กัดแบบฟันไม่กล้า
ปัญหาบ่จบบ่สิ้นพี่น้อง แล้วหมาข้างบ้าน แซ่บหลาย บ่ห่วงกินผักเลย ซื้อขนมจีนมาเพิ่ม แซ่บหลายพี่น้อง นี่ต่อจานสอง แซ่บแซ่บ แบบมันจุ๋มครับ ขอห้า มันจุดๆ เจอลูกโดดไหมพี่น้องเอ้ย เจอลูกโดด
ป้าแดงให้
เผ็ดแท้
ในห้องน้ำ
แซ่บ แซ่บแซ่บ สดน้ำไหมพี่น้อง
เอาใจแม่
ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย จะมันหยุดไม่ได้
ทำไอ้ Google ให้หน่อย
ต่อจานสอง ที่ต่อจานที่สองเนาะพี่น้อง มาจานสองถาดเลย
ยายกินอะไรยายก็ขมปากไปหมด
ตามนี้แหละพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เมย์ได้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า